นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปถือสากันนะ
ไม่ถือสาแน่นอนครับแน่นอนยืนยันครับ
อืม <laughs> แล้วไม่อยากรู้เรื่องของชาวบ้านเขาเนอะ
อยากรู้เรื่องกฎแห่งกรรมครับเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม
นะฮะเรื่องกฎแห่งกรรมนะ
ทำบุญอะไรมา
ลองทำมา
อันนี้เราคุยกันสนุกสนุกนะ
สนุกครับสนุกครับสนุก
<laughs> Once upon a time
ครับ
ในกาลครั้งหนึ่ง
ครับผม
นานมาแล้ว
ครับ
นานมาก
ครับ
นานจนจำไม่ได้แล้ว
อ้าว จักหน่อยจักหน่อยครับจักหน่อย
อะ มันนานมาแล้ว หืม
จักหน่อย
อันนี้เลย อันนี้เราคุยสนุกนะ
สนุกครับสนุกครับ
อืม คือ มีอยู่ ภพชาติหนึ่งนี่นะ มีเด็กตัวเล็กๆ เขาได้ ไปพร้อมครอบครัวเลยนะ เขาจะชวนเพื่อนเขาไปด้วยนะ และชวนชาวบ้านนะ การเชิญชวนเขาก็จะ เชิญชวนไป ไปไหนอ่ะ นั่นน่ะสิ
อ่าไปไหนครับไปไหน
ไปภูเขาแห่งหนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็ ที่ภูเขาแห่งนี้นี่ มีบุคคลที่หนึ่งที่เขาอยากจะไปหา
อ๋อ
เขาเป็นฤาษี
ครับ
ผู้ที่ ได้ปลีกวิเวกเนี่ยออกจากเรือนมนุษย์ที่จากคอนนี้
ครับ
ไม่เอาวรพจรจากมาเนี่ย
กล่าว
แล้วก็ปลีกวิเวกไปบำเพ็ญสมาธิ
ครับ
จนกระทั่งได้ฌานในระดับหนึ่งทีเดียว้
โอ
จึงเป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบ้าน ที่ตามแคว้นต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ เด็กน้อยเนี่ย ระหว่างเดินทางก็ จะกระโดดโลดเต้นร้องเพลงอะไรไปตามภาษาเด็กๆเชิญชวนให้ ไป กราบท่านมหาฤาษีนี่เลย
อ๋อ
เออ
ครับ
เขาก็ทำเงี้ยเป็นปกติ จนกระทั่งค่อยๆเจริญวัยขึ้นนี่เนี่ย เขาก็ชักชวนไป ไปที่โน่นที่นี่ที่ต่างๆพูดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยตามศัพท์ภาษาในในยุคนั้นน่ะนะ เต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเชิญชวน แล้วก็ไปทำบุญกับมหาฤาษีนี้ อืม ชวนหลายๆคนก็ไปทำกันนะ แล้วมหาฤาษีนี่ก็จะเอ็นดู เป็นพิเศษ แล้วก็ ทำอย่างเงี้ย เป็นอาจินกรรมทีเดียว จนกระทั่งตัดตอนไปเลยนะ ละจากโลกนั้นก็ไปเป็นคนทัน อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา เออ ก็ชอบร้องรำทำเพลงอะไรเนี่ยเออ แล้วมาเกิดใหม่ก็จะ ชอบร้องรำทำเพลงเนี่ย แล้วก็ชอบ ช่วยเหลือเกื้อกูล แบบสงเคราะห์โลกนั่นแหละ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนานะ แล้วก็ชอบ ร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย ลาจากชาตินั้นไปเกิดเป็นคนทันอีก เออ เป็นคนทันหลายครั้งทีเดียว จนกระทั่ง จากคนทันก็ มาในยุคนี้นี่นะ เออ กว่าบุญจะส่งผลนี่นะ เวลาบุญส่งผลนี่นะ เขาก็ ประสบความสำเร็จ ในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องร้องรำทำเพลงอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างที่เราได้ทราบกันอย่างนี้ไง ก็จะเป็นที่ด้วยอานุภาพแห่งบุญร้องรำทำเพลงใครก็จะร้องได้ แต่บุญที่ทำ กับฌานลาภีบุคคลบุคคลที่มีฌานสมาบัติมหาฤาษีนั่นเลย ก็ส่งผลนะ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตใน ธุรกิจการงานได้ อย่างเงี้ยจ้ะ แต่ถ้ามีบุญทรัพย์นั้นก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหมดบุญ ทรัพย์นั้นก็ มันล่มสลายได้ ไม่อาจจะรักษาทรัพย์นั้นได้นะ บุญนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวจะต้อง รักษาไว้ต้องทำไว้ให้สม่ำเสมอ ถ้ามีบุญบุญส่งผลก็ ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาเนี่ยนะ แต่หมดบุญมันไม่น่าเชื่อมันอยู่ๆมันก็ ไปไหนก็ไม่รู้ ยิ่งแต่ปัจจุบันดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ด้วยแล้วก็ ไปกันใหญ่เลย บุญและบาปเนี่ยจะผลัดกันให้ช่องอย่างนี้นะจ๊ะ ทีนี้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน